พ่อครับพ่อครับ ผมอยากฟังนิทานก่อนนอนนะครับ
จะเอาเรื่องอะไรดีล่ะ
พ่อคะพ่อคะ พ่อเคยเจอประสบการณ์แปลกๆหรือพวกเรื่องผีอะไรแบบนี้ไหมคะ หนูอยากให้พ่อเล่าประสบการณ์ที่พ่อเจอมากับตัวค่ะ หนูอยากฟังในค่ำคืนแบบนี้นะคะพ่อ
ถ้าถามว่าพ่อเคยเจอไหม พ่อก็เกือบจะได้เจอนะ แต่คนที่เจอเป็นคนรู้จักของพ่อเอง จริงๆพ่อก็ไม่ค่อยอยากจะเล่าเรื่องนี้สักเท่าไหร่หรอกนะ
พ่อครับโนอาสงสัยอะครับ แล้วคนที่พ่อรู้จักนี้เขาเป็นใครเหรอครับ แล้วตอนนี้เขาไปอาศัยอยู่ที่ไหนแล้วอะครับ พ่อยังคุยกับเขาอยู่ใช่ไหมครับ
เออ
พ่อคะ พ่อเล่ามาเถอะค่ะ หนูอยากรู้ว่าคนที่พ่อรู้จักตอนนี้เขาไปอยู่ไหน แล้วสิ่งที่เขาเจอคืออะไร หนูอยากรู้อะค่ะ
ก็ได้ก็ได้ พ่อจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลูกทั้งสองฟัง เอาเลยนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเมื่อ10 ปีก่อน ตอนนี้พ่อยังอายุ25 ปี เรื่องมีอยู่ว่า เฮ้อ เช้านี้หิวจังเลยวะ อาหารในบ้านก็มีแต่ของเดิมๆทั้งนั้น เออ จริงสิ สั่งกู๊ดไบต์ดีกว่า ไหนดูสิ มีอาหารอะไรบ้างนะ โอ้ มีแต่อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยอะ สปาเกตตี้ก็อยากกิน สลัดผักก็ดี งั้นสั่งสลัดผักดีกว่า เช้าๆต้องกินผัก <laughs>
สวัสดีครับ อาหารจากกู๊ดไบรท์ครับ
โอเคครับ โอนเงินชำระค่าอาหารให้แล้วนะครับผม
ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ ทานอาหารให้อร่อยนะครับ
เอ๊ะ มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่านะ รีบไปดีกว่า
อ้าว สวัสดี สวัสดี มาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไงบ้าง ช่วงนี้สบายดีไหม
ก็สบายดี เข้าเรื่องมาเถอะ อย่าลีลา เรารีบ
ใจเย็นๆสิ ใจร้อนไปได้ <laughs> ที่ฉันนัดนายมาวันนี้อะ ฉันมีสถานที่แนะนำจะให้นายไปกับฉัน
มันคือที่ไหน แล้วทำไมเธอถึงต้องมานัดให้เราไปกับเธอแค่สองคนด้วยอ่ะ เราว่ามันดูแปลกๆนะ เธอมีเจตนาแอบแฝงอะไรหรือเปล่า เธอรีบบอกเรามาเลยนะ
สั่งอาหารก่อนเถอะ
นี่ บอกมาเดี๋ยวนี้นะ เธอจะพาเราไปไหน
ศาลเจ้าแม่ไง ไปด้วยกันนะ
อ๋อ ที่นั่นน่ะเหรอ เชิญเธอไปคนเดียว
คืนนี้ไปเจอฉันที่ศาลเจ้าแม่ ฉันจะลองดูว่าถ้าฉันไปที่นั่นจะตายจริงตามข่าวลือหรือเปล่า ถ้าแกไม่มานะ ฉันจะจัดการแกแน่นอน ที่นี่น่ะเหรอ ศาลเจ้าแม่ที่มีคนล่ำลือกันว่า ถ้ามาที่นี่จะต้องเจออาถรรพ์ และจะต้องตายทุกคน ฉันไม่เชื่อหรอก มันก็แค่เรื่องหลอกเด็กอะ ฮะ
นี่ แกจะบ้าหรือเปล่า เรียกฉันมาที่นี่ทำไม แกก็รู้ว่าที่นี่มันมีอาถรรพ์ ไม่มีใครอยากมาที่นี่หรอกนะ
นี่แกเชื่อเรื่องหลอกเด็กแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> น่าสงสารจริงๆ เรื่องงมงายแบบเนี้ย แกยังจะเชื่อ
ใช่ ฉันเชื่อ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ จริงๆ ฉันก็คิดว่าแกฉลาดนะ แต่ดันเชื่อเรื่องงมงายแบบเนี้ย ฉันอยากจะขำจริงๆ ไม่คิดเลยว่าแกจะโง่ขนาดนี้อะ <laughs>
คำก็โง่ สองคำก็โง่ ฉันก็อยากรู้จริงๆว่าคนอย่างแกจะฉลาดกว่าฉันได้สักเท่าไหร่ คนที่ฉลาดจริงๆเขาไม่พาเพื่อนมาทำอะไรแบบนี้หรอกนะ แล้วแกก็หยุดขู่ฉันสักที ฉันจะไม่กลัวแกอีกแล้ว ไปละ บาย
นี่ แกกล้าดีมากนะ
<laughs> สะใจจังเลย พวกมันใกล้ตายกันแล้วสินะ
ยายน้ำหวาน เดี๋ยวก่อน
อะไรของแกอีกเนี่ย
นี่ยายน้ำหวาน แกกล้าทำกับฉันแบบนี้ใช่ไหม
ปล่อยฉันนะโอ๊ย
ได้อย่างแกน่ะ ต้องกินเข้าไป
ช่วย
กินเข้าไปให้มันเยอะๆเลย ของไหว้ของเซ่นน่ะ กินเข้าไป กินเข้าไป ตายซะเถอะแก กลัวมากนักใช่ไหม ได้ เดี๋ยวต่อไปแกจะได้อยู่ที่นี่ตลอดไป กินเข้าไปซะ <laughs> <laughs> สะใจจริงๆเว้ย <laughs> ใครบังอาจมาลองดีกับฉัน มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครมาทำอย่างนี้เด็ดขาด กลับบ้านดีกว่า สบายใจแล้ว <laughs> นี่ หนู มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย เอ๊ะ ถามก็ไม่ตอบ ไอเด็กคนนี้นี่ เอ้ย หนู
มาดัก
อย่า
ฆ่าพี่เหรอ
เรื่องทั้งหมดมันก็ประมาณนี้แหละลูก
พ่อคะ เด็กคนนั้นสรุปเป็นใครเหรอคะ
ไม่มีใครรู้เลยว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร และหายไปไหน เอาละพอแล้ว ลูกทั้งสองควรไปนอนได้แล้วนะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอย่าตื่นสายนะ
โอเคค่ะ
หัวหน้าคะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ
เอาเอาเตรียมตัวให้พร้อม จะเริ่มเดี๋ยวนี้เลยนะ 3 2 1 action
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นพิธีกรจากรายการลึกลับซับซ้อนคนเก่าคนเดิมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เกาะบองบองนะคะ ที่นี่เป็นบ้านร้างตั้งอยู่ใจกลางเกาะ ซึ่งดิฉันเองก็เพิ่งจะได้ทราบเมื่อไม่นานมานี้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ ถือว่าติด top 10 ความเฮี้ยนระดับโลกของ The Sims กันเลยก็ว่าได้นะคะ เอาเลยนะคะ ในตอนนี้หลายคนก็คงจะเห็นตุ๊กตาแปลกๆด้านหลังดิฉันแล้วใช่ไหมล่ะคะ บอกเลยนะคะว่าดิฉันไม่ได้จัดฉากขึ้นมานะคะ นี่มันมีมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ จะไม่ได้จัดฉากจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้ดิฉันจะเข้าไปสำรวจบ้านหลังนี้กันแล้วนะคะ ทุกคนคะ ไปค่ะ ไปด้วยกัน ทุกคนคะ ตอนนี้ดิฉันก็ได้เข้ามาอยู่ในบ้านร้างหลังนี้คนเดียวนะคะ คือแบบว่า ดิฉันหวาดกลัวมากเลยค่ะ ดิฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนมีใครอยู่ด้วยเลยละค่ะ รู้สึกเสียวสันหลังมากแม่ มองซ้ายมองหน้ามองขวามองหลังก็กลัวไปหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม ดิฉันกลัวมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยากจะออกไปจากที่นี่แล้วค่ะ
นี้เยเรียนาเมื่อไหร่หล่อนจะเสร็จสักทีเนี่ย แค่เดินสำรวจบ้านแค่นี้เอง ทำอะไรอยู่ เอ๊ะ แล้วเด็กนั่นใครกัน
หนูเป็นใครอะลูก อย่าทำดิฉันเลยค่ะอย่าทำดิฉันเลยค่ะได้โปรดเถอะค่ะ
ว้าย ตายแล้ว อีเรียนาอุ้ยอุ้ยช่วยด้วยค่ะ
อย่าเลยค่ะอย่าอ้าย
ช่วยด้วยค่ะ อุ้ยอุ้ยช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ อย่าเพิ่งเข้ามานะ
แกนั่นแหละ
อย่า
จะเป็นรายต่อไป
อย่า หน้าฉันทำมาแพงมาก
ทุกคน ต้องตายอยู่ที่นี่
เด็กเวน
ทำอะไรกันอยู่นะ บอกให้ไปตามหายกันไปหมดเลย นี่ทำอะไรกันอยู่ ออกมาได้แล้ว
เรียกหนูเหรอคะ
เฮ้ย หนูเป็นใครกัน อ๋อ ไม่นะ